น้องเอาจุบน้ำก่อน เอาแปรงจุบน้ำก่อน แปรงจุบน้ำ น่ะ มันเมาหองอย่า เอาแปรงจุบน้ำก่อนลูก แปรงจุบน้ำก่อน แปรงจุบน้ำก่อน เอาแปรงจุบน้ำก่อนลูก แปรงจุบน้ำก่อน แปรงตวงน้ำก่อนกะ อย่าเปิดนะ เข้าใจ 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 เอาตวงน้ำ ตวงน้ำลูก ตวงตัดน้ำกะ
แม่สกปรกตรงนั้น
อีกกะลูก อีกกะ ตวงน้ำอีก พอ พอยานี่ ตวงน้ำอีก อ้าว ยิงเลย ยิงฟันเลยลูก อย่า อย่า ยิงฟันก่อน ยิงฟันก่อน ถูไปถูมา ถูถึงฟันข้างหน้า มันยังบ่แล้วเตี้ย บ่แล้วเตี้ย แปรงแต๊ๆ แปรงแหม แปรงแหมลูก แปรงเมินๆ แปรงตัดฟันกะ จุบน้ำก่อน เอาแปรงจุบน้ำก่อนลูก ตวงน้ำก่อน ล้างแปรงก่อน ล้างแปรงก่อน นี่ล้างแปรง ล้างแปรง ล้างแปรงแล้วเอาถู ถู ถูอย่างย่าบอกอะ ยิงฟัน ยิงฟัน
แปรงขึ้นลงก่ะลูก
แปรง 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 แปรง
แปรงฟันขึ้นลง บ่เอา บ่อม เออ แปรงขึ้นลง ขึ้นลงจะได
จับแปรง จับแปรงอันนี้ เนี่ย ย่าจะได้ เอาฟันติดกั๋น ฟันติดกั๋น เอ๊ะ เอ๊ะ มันดื้อจะเนี่ยนะ ถูไปถูมา